ริมทางเดิน เห็นเป็นลักษณะเทพบุตรผู้ชายที่ร่างกายกำยำด้านละหลายองค์ วุฒิจึงสงสัยและกำหนดจิตถามไปว่า นี่คือวิมานของตนหรือ ก็ได้คำตอบกลับมาจากเทพธิดาเหล่านั้นว่า ใช่ วุฒิก็ยังไม่แน่ใจในคำตอบจึงขอถามไปในจิตอีกครั้งว่า ถ้าหากผมตายไป ผมจะมาอยู่ที่นี่หรอ ก็ได้ยินคำตอบอีกครั้งว่า แน่นอนสิท่าน วุฒิประหลาดใจมาก จึงแผ่เมตตาก่อนจะออกจากสมาธิ แล้วมาเล่าให้ทิตาที่นั่งอยู่ข้างๆฟัง ในขณะที่ฟังก็ได้แต่จำลักษณะกันเอาไว้ ไม่ได้เอะใจอะไร เพียงแต่เทียบเคียงกันว่า เหตุน่าจะมาจากการที่ได้ทำบุญสร้างกุฏิวัด จึงเป็นผลให้ได้มีวิมานสวยงาม หลังจากนั้นเวลาผ่านไปนานนับเดือน วุฒิมีโอกาสชวนทิตาไปทำบุญที่วัดดังแห่งหนึ่งย่านนครชัยศรี ซึ่งโบสถ์ที่วัดแห่งนี้เป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ เมื่อวุฒิกับทิตามาถึงที่วัด จึงเข้าไปกราบนมัสการพระประธานในโบสถ์ก่อน แต่เมื่อผ่านประตูรั้วรอบโบสถ์เข้าไป ก็เป็นภาพช็อตแรกที่ทำให้ทิตาถึงกับต้องเรียกวุฒิให้มองที่บริเวณฐานของโบสถ์ก่อน เนื่องจากเห็นว่าที่ฐานของโบสถ์เป็นปูนปั้นองค์พญาครุฑรับโบสถ์จึงมองหน้ากันอย่างงุนงง ถึงกับอุทานกันเองก่อนว่า หรือว่า แต่ทิตาจึงบอกว่าไม่เอาไม่เอายังไม่ชัด อย่าเพิ่งคิดไป เราควรเข้าไปในโบสถ์ก่อนนะ วุฒิกับทิตาจึงเข้าไปกราบนมัสการพระประธานในโบสถ์แห่งนั้น แต่แล้วสิ่งที่วุฒิกับทิตาสังเกตเห็น บริเวณสองด้านบนผนังโบสถ์สวนติดกับเพดาน พบภาพขององค์เทพเทวดาจำนวนประมาณด้านละเกิน 20 องค์ ก็ได้สร้างความประหลาดใจขึ้นไปอีกขั้น เมื่อพบลักษณะที่ตรงกันถึงขนาดนี้แล้ว วุฒิกับทิตาจึงไม่รีรอที่จะเดินสำรวจภาพโดยรอบด้านใน และแล้วก็ได้พบภาพเทพธิดาเหมือนกินรี มีปีกข้างลำตัวหน้าตาสวยจำนวนมาก อยู่บริเวณผนังด้านในและด้านนอก เมื่อสำรวจได้รายละเอียดขนาดนี้ วุฒิถึงกับรู้สึกขนลุก วุฒิจึงเล่าให้ทิตาฟังว่า วัดนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของวุฒิเคยมาอธิษฐานจิตขอวุฒิเมื่อครั้งวุฒิยังไม่เกิด เพราะคุณแม่วุฒิตั้งครรภ์ยาก แต่งงานมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่มีลูกเลย จึงมีคนแนะนำให้มาที่นี่ คุณแม่กับคุณพ่อเลยมา แล้วก็พบกับคนเก่าแก่ที่ทำพิธี แล้วคนเก่าแก่บอกคุณแม่วุฒิว่า จะทำพิธีขอลูกให้จากองค์หลวงพ่อโตพระประธานในโบสถ์ของวัด เดี๋ยวจะมีผู้ดูแลหลวงพ่อโตชื่อว่าเจ้าจุก ไปเลือกดวงจิตที่จะมาเกิดให้ว่าใครเหมาะสม หลังจากนั้นผ่านไป 5-6 เดือน คุณแม่วุฒิก็ตั้งครรภ์คือวุฒินั่นเอง ทิตาก็เลยถึงบางอ้อ เรื่องนี้อาจเป็นข้อมูลประสบการณ์ที่เห็นวิมานและเป็นแรงบันดาลใจในการทำบุญทำทาน หากท่านทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน วิมานจะยิ่งสวยงามอารามยิ่งขึ้นไปได้นะครับ